เฮ้ยสีอะไรอ่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เอาให้ชัวร์ไอ้สัตว์เมียงกูจะเอา
<laughs>
สีอะไร
ตากูคน
ไม่ก็สีอะไร
สายตาคนโกหก
มันดอกที่ดี
ทฤษฎีสมองหนูอย่าไปฟังสมอง
ลงโทษ
ลงโทษ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับทีม eArena ROV อีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าเกมหนูชีสรอบนี้เดือดเดือดมีนี่แขกรับเชิญพิเศษครับน้องนายกับน้องเอิร์ธนะฮะวันนี้ เพิ่มเติมมาสองคน คุณเล่นเป็นเรื่องฮะ
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมเขาเล่นเป็นอ่ะ
เทปมา
อ๋อเทปมาแล้ว มาแล้วก็เราเริ่มเลยดีกว่า
ชีสหายไปไหน
อ้าว
ใคร
โป๊กคืนหน่อยโป๊ก
กินชีสเลย
กินยาวเลยแซ่บพุทธา
คือนั้นใช่เหรอ
อ้าว
กติกา Cheese Thief ผู้เล่นจะได้รับแจกการ์ดบทบาท ซึ่งมีทั้งหนูทั่วไปและหนูตัวจี๊ดโดยเริ่มเกมด้วยการให้ทุกคนหลับตา ผู้เล่นต้องทอยลูกเต๋าเพื่อกำหนดเวลาตื่นของตนเอง เช่นตีหนึ่งตีสองตีสามเมื่อถึงเวลาที่ลูกเต๋าแสดงผู้เล่นที่ตื่นเวลานั้นจะลืมตาขึ้น บทบาทของหนูขโมยชีสคือ เมื่อถึงเวลาที่ตนเองตื่น จะต้องแอบนำชีสไปเก็บซ่อนไว้ และสามารถเลือกลูกสมุน 1-2 คนมาอยู่กับตนเองได้ บทบาทของหนูทั่วไป หากตื่นมาคนเดียว สามารถแอบดูลูกเต๋าของเพื่อนได้ แต่หากตื่นมาพร้อมกับคนอื่น จะทำได้เพียงมองหน้ากันเท่านั้น การหาหนูขโมยชีส เมื่อผู้เล่นทุกคนตื่นตามเวลาที่ลูกเต๋าได้กำหนดไว้ จนถึงเวลา6โมงเช้าทุกคนจะลืมตาขึ้นและพบว่าชีสหายไป จากนั้นผู้เล่นจะเริ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อหาว่าใครคือหนูขโมยชีสเมื่อได้ข้อสรุปแล้ว ผู้เล่นจะทำการโหวตเพื่อลงมติหาหนูตัวจี๊ดผลการโหวตถ้าโหวตเจอหนูตัวจี๊ดหนูหิวโหยและหนูทั่วไปจะชนะร่วมกัน แต่ถ้าโหวตไม่เจอหนูตัวจี๊ดหนูที่ขโมยชีสและลูกสมุนก็จะชนะไปนั่นเองครับ ฟังกติกาจนจบแล้วงั้นเราไปรับชมกันเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเลย
ชีสหนูอยู่ไหน
ฮะ
หัวไปหัวไปหัวไป
เอามา
ไปสักไกลเลย
อ่ะผมแจกก่อน
ครับ
อ่ะ
เอ้ยปอกเก้าอ่ะ
พร้อม
เราครับเห็นแล้ว
ใครดูสิเอามือออกจากถ้วยนะครับ โอเค
เห็นบอกแล้วมันเปลี่ยนได้
ทุกคนหลับตาครับ
กูเปลี่ยนได้ไงตาก่อน
ทุกคนหลับตาครับ
เรียกอะไรวะ
โอเคทุกคนดูหลับตา
ชี้หาย
โอเคพร้อมนะดูลงหมดแล้วนะตีหนึ่งลืมตา ชูมือด้วย
เออใช่ชูมือด้วยนี่เสียงจากอายุธนะ
พี่นายยศยกทำไม
ตีหนึ่งหลับตา
ก็กูพูด
ตีสองลืมตาชูมือด้วย
อันแน่ชีสไม่อยู่
โอเคตีสองหลับตาตีสามลืมตาชูมือด้วย
ยิ้ม
หยิบดิหยิบเลย
โอเคตีสามหลับตาต่อไปตีสี่ลืมตาชูมือด้วย โอเคตีสี่หลับตาต่อไปตีห้าลืมตาชูมือด้วย โอเคตีห้าหลับตา6 โมงลืมตา ชูมือด้วย
ตื่นเช้าจัง
โอเคทุกคนหลับตา ทุกคนยื่นมือมาข้างหน้า สุดแขนเลยนะสุดแขนเลย
สุดแขนเลยครับ เฮ้ยอย่ามึงอย่าโดนกันเองแล้วลืมตานะ บอดอ่ะอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้
หนูชี้ลืมตามาแปะมือเพื่อนสองคน ใครลืมตาด้วยโอเคทุกคนหลับตา ทุกคนลืมมือกลับ ทุกคนลืมตา
เฮ้ยสีอะไรอ่ะ เดี๋ยวครับสีอะไรเมื่อกี้คุณสีอะไร
เมื่อย
กินหนูไม่ใช่กินหนู
ตีสามครับ
อยากทำไม
ตีสาม
มีชีสไหม
ไม่มี
ไม่รู้
เอ้าไม่รู้ แปลก
เฮ้ยมึงเอาดี
ๆอยู่มีอยู่
ฮะ
หรือเปล่าวะ
ๆเตือใคร
ตื่นคนเดียว
มึงเอาให้ชัวร์ไม่งั้นกูจะเอา
แต่เมื่อกี้เอิร์ธบอกตื่นไงแบงค์อ่ะ
ไม่ผมบอกว่า
ตีโมง
ไม่ผมบอกว่ามีชีสอยู่
ตีกี่โมงนะ
ตีสาม
ตีสาม
แล้วทำไมแบงค์บอกตื่นคนเดียวอ่ะ
ไม่มีชีส
แบงค์มันเมา
สรุป
แก๊งหนูเนี่ย
ตีสามมีชีสหรือไม่มี
มี
แต่ว่าไอ้แบงค์ไม่ได้ตื่นกับเอิร์ธนี่เมื่อกี้แบงค์มันสารภาพมาแล้วว่าตื่นคนเดียว
อย่างนี้ก็สวบไปเลย
ไม่ทำ
1 ถึง 3สวบไปเพราะว่า4ตื่นมาชีสไม่อยู่
ไม่ใช่กูมันมีอยู่ตีสามอ่ะตีสี่มีปะ
คืออะไรคุณคืออะไรครับ
ตีสี่มันไม่มี
คือไว้ก่อน
พี่บีมอันเนี้ย
ตีสองมีชีสอยู่
จริงเปล่า
100%
มีใครตื่นกับพี่บีมบ้าง
ตีสามมันตีสามไม่เห็นแล้วนะ
กูตื่นกับโฟก
ตีสามไม่เห็นแล้ว
อ่ะสรุปเห็นไหม
มึงจะกลับเราไหมแบงค์
ไอ้ตีสองกูตื่นกับโฟกโฟกตื่นตีอะไร
ตีสองมีชีสอยู่
แล้วถาม
ตีสามก็มี
พี่ถามพี่ว่ามันติดที่ไหน
เอากูก็เพื่อ โดนแตะแล้วแบบเปลี่ยนพวกไง
พี่ตื่นกี่โมงนะ
ตีสอง
มีอยู่
มีอยู่ ผมยกมืออย่างนี้
ตีหนึ่งตีหนึ่งใครมีปะ
ยกมือนี้แล้วก็ได้ป่ะ
ไม่รู้
ใครตีหนึ่ง
ไม่
ตีหนึ่ง
ไม่มีเหรอ
ไม่มีใครตื่นตีหนึ่ง
เอาผมพูดตรงเลย กูตื่นตีสามคนเดียวมีชีสอยู่เช็ควิจูตีสี่ชีสหายแน่นอนตีสี่
มามึงต้องตอนกูตื่นตีสี่กับพี่จูกูตื่นตีสี่มาชีสไม่อยู่แล้ว
อ้าว
ตอนแรกกูบอกว่าตื่นตีสามมาชีสอยู่
ตีสามแล้วเมื่อกี้ยังไม่ทันอะไรเลยมันโฟกัสกันเองแล้วว่าแบบ
แบงค์เลยแบงค์กระเด็นเลย
แต่ว่าไม่รู้ใครว่ะ แบบ
ไม่ใช่ผม
ถามจี้เลย
พี่บีม
มึงอ่ะมึงเป็น
ไม่พี่ตื่นตีสองนายตื่นตีอะไร
ตื่นตีห้า
ชีสอยู่ไหม
อยู่
อยู่
เนี่ย
ไอ้ตอบว่าอยู่ไหมถาม
1 ตี 5กี่คนคนเดียว
นะสองคน
อะไร
พี่ยุทธ
หลอก
พี่ยุทธไม่เห็นพูดเลยอ่ะ
เออ
อยู่ด้วยกันก็เก็บข้อมูลอยู่
แล้วไงอ่ะเก็บข้อมูลครบแล้วเขาบอกตื่นตี 5คู่กับคุณ
ตีสี่มีชีสไหม
แต่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
หนึ่งคนแน่นอน mark ไว้
ไม่ใช่กู
มึงแน่นอนเลยสัตว์หนึ่งคน
เออด้วยคนหนึ่งมาไว้
สองคนนี้แต่ไม่รู้
พวกกัน
แล้ว
ตีสี่หรือเปล่าแต่ตีสามจะมีใช่ไหม
เดี๋ยวเอ้ยเกี่ยวอะไรอ่ะผมเกิดคนเดียว
ตีสามมันมีอะไร
ไม่
กูเกิดคนเดียว
ตอนเริ่มเกมเอิร์ธพยายามจะเสียบมาอยู่ตีสามก็มึงไง
ผมเกิดคนเดียวตีสามเขาบอกว่ามันมีชีสอยู่
ไม่ตอนแรกเอิร์ธบอกว่าอยู่ด้วยกันกับ
ไม่ตีสามไม่อยู่แล้วแน่นอนเพราะตีสี่ตื่นมามันไม่อยู่แล้ว มันจะอยู่ได้ยังไงตีสามกูตื่นมาสองคนตีสี่ชีสไม่อยู่
ก็ตีสี่กินไงเฮีย
เออตีสี่แดก
ไม่ต้องมึงนั่นแหละ
แต่ตีสามกูเกิดคนเดียวอันนี้กูพูดจริงด้วย
ตอนแรกบอกตีสามไม่มีเดี๋ยวก็มีอะไรของ
เดี๋ยวเช็คใครหาหนูอีกตัวนี้
ฮะ
เช็คพี่จู
พี่จูตีสี่จริง
ก็พี่จูเขายอมรับแล้วนะตีสี่มึงก็เคมได้
ก็ผมเช็คพี่ไง
มันมีโลหนูบ้า
ไม่ตอนแรกมึงบอกว่า
ไม่รู้เลย
ตอนแรก
ไม่มีน้ำหนัก
ฟังผม
มึงกลับ
เกิดคนเดียวผมเช็คพี่ตีสี่ผมชีสยังอยู่ผมไม่ได้กินตีสี่ชีสอยู่กินพี่กินพวกพี่กินสองคน
แม่เกิดตีอะไรแม่เกิดตีอะไร
แต่ตาคนตีสาม
แม่ตีสามแล้วทำไมตอนแรกเอิร์ธบอกตีสาม
ไม่ผมอยู่ตีหนึ่งผมพูดเล่นตีหนึ่งมีชีสไงอ่ะผมพูดมีชีสตลอด
หนูอาจจะแดกตอนตี
ลำไปเรื่อยเนี่ย
ลำไปเรื่อยถ้าหนึ่งหนูแดกตีหนึ่งแล้วตีสองไม่มีชีสได้ไง
ตีสอง
ตีสองมีชีสได้ไง
ตีสองมี
มั่วไปแล้ว
ตีสองมี
ไม่
มีเอ้ย
ตีสามยังมีอยู่
เอาแล้วบอก
ตีสามมีแล้ว
หนึ่งเหรอ ไม่แต่ตอนแรกมาถามว่าตีหนึ่งไม่มีคนตื่นไม่ใช่เหรอแล้วที่ถามอ่ะ
ใช่ไง
มันมีหนูบ้า
แล้วสรุปใครหนึ่งตีสาม
ตีสามคนเดียวบอกว่าผมคนเดียวอันนี้สาระไอ้เฮ้ยมาไง
ไอ้นี่ลึกไอ้นี่พิลึก
มันมีหนูบ้าไหม
ว่านะ
มันแบบคนบ้าเลย
สามคนเนี้ยแล้วก็ยุดโดนแตะแบบ
ไม่โดน
โดนแตะตอนอยู่ตีห้าอะไรเงี้ย
ยุดตีห้าจริงถาม
ก็ตีห้าจริงๆแต่โดนแตะไงเพราะว่าตีสามแค่สองคน
มันสองที่ดีมีแค่ผม
ตีสี่สองคนหรือเปล่า
แต่ฟังผมนะตีนี่กินตีนี่กินมันโกหกดู
ไม่ใช่เรา
มึงอะตีห้ามันไม่มีแล้วแน่นอน
ไม่ใช่เสียงสู้เลย
ทฤษฎีสมองหนูอย่าไปฟัง
ตีสามเกิดคนเดียวชียังอยู่ผมไม่ได้
ตีสี่ชีสไม่อยู่แล้วมึงอ่ะ
มึงเมาชีสอ่ะ
ไม่ก็มีแค่ตีสามตีสี่กินไง
แก๊ง1 ถึง 3มากิน
ตีห้าไม่อยู่แล้ว
สองยังมี
มึงแบกใครอีกคนนึง
ไม่มึงแยกแก๊งตีสอง
มึงแบกพี่วงใช่ไหม
ตีสองไอ้พี่
แบงค์อาจจะแบบเล่นละครตบตา
ก็ใช่ไงเลยไม่แน่ไงว่า
มั่วไหมมั่วไหม
แต่ยุทธเล่นแบบนี้อะไรกูเพิ่งระแวง
เอ้า นะตีห้าชีสไม่มีแล้ว
นาย confirm ไหมเจออยู่ต่อ
confirm พี่ confirm
ก็สองคนเนี้ย
ไม่แต่แปลว่าตีสามยังอยู่ใช่ปะล่ะ
อยู่ คนเกิดคนเดียวด้วย
ไม่อยู่
ตีสาม
ไม่
มึงรู้ได้กูเกิดตีสาม
ไม่มาก่อนตอนแรกเอิร์ธบอกว่าตีสามไม่มีชีแล้วอยู่เอิร์ธไม่ได้ตีหนึ่ง
บอกว่าตีสามมี
ตีสอง
ก็ตีสี่กิน
ตีสามมันไม่มีแล้ว
ตีมันกินแล้วพี่โฟกตีสี่มันกินมันโกหกได้ทั้งคู่อ่ะทั้งผมทั้งตี้เนี่ย
ไม่แต่มึงอะ
ไม่งั้นตั้งแต่
ไม่
ไอเอิร์ธอะแล้วหนึ่งคน
มันสไลด์มาเลยอยู่ๆสไลด์มาแล้วแบงก์ก็ขัดตัวเองอีก
แล้วตีสองอะ
ฮะ
ตีสอง
เออตีสองอะไรเอิร์ธไม่ใช่ตีสอง
เออตีไหน
ตีหนึ่ง
แล้วตอนแรกบอกตีสาม
ไม่ตีหนึ่งเช็คใครตีหนึ่งเช็คใครตีคนเดียว
เช็คแบงค์
เช็คพี่นายตีห้า
ฮะมันพูดอย่าง
ก็มันพูดหมดแล้วแบบ
เออ
พูดอย่างนี้
ใครก็พูดได้
แต่ตอนแรกที่ถามว่าตีหนึ่งมีใครไหมบอกไม่มีก็อยู่ก็เอิร์ธมาตีหนึ่ง
ไม่ก็ผมเป็นคนถามตีหนึ่ง
ใครเขาเนี่ยว่า
ก็ผมถามหาเพื่อนไงว่า
ไอเนี่ย
ว่าแบบมีใครแบบแหล่หรือเปล่า
ไอเนี่ยเป็น
ตีหนึ่งคิดอยู่ป่ะ
เป็นเพื่อน
อยู่ดิเอ้าตีหนึ่งได้ชีวิตอยู่ตีสองอยู่เลย
ถามไม่ได้
ว่าเอิร์ธ
อ่ะพี่ว่าเอิร์ธ
ประมาณ 60% มั้ง
พี่ว่าเอิร์ธ
เอาเลย
อีก2 นาทีอีก2 นาที
ไม่แต่ถ้าเอิร์ธเป็นหนูแสดงว่าเอิร์ธต้องไม่ใช่ตีหนึ่ง
ก็ใช่ไงหนึ่งตีสาม
ตีสามตีสามมาขโมยตีสามก็ตีสี่ถูกป่ะเพราะตีสองมีชีสอยู่
ตีสามไม่อยู่แล้ว
ตีสอง
ก็ตีสามอยู่ตีสี่กินหรือเปล่าก็แค่นั้นเองก็มีสองอย่าง
ตีสี่
ไม่
ก็ตีสามยังอยู่ตีสี่ก็
ทำไมแบงค์ถึงปัดให้เอิร์ธออกไปจากตีสามวะ
เห็นไหม
เพราะไม่หมายถึงว่า
ก็ผมไม่ได้อยู่ตีสามไง
ไม่มันจะไม่อยู่ไม่ได้เพราะว่าแตะกันเพราะว่ารู้ว่า
ไม่พี่จู้ตอนแรกเอิร์ธบอกว่าอยู่ตีสามกับแบงค์แล้วอ่ะ
แล้วอยู่ๆแบงค์ตัดออกไปทำไมแบงค์มันเล่นอะไร
ก็ตัดหนูชีสออก
เลย
ตัดเพื่อให้คนไม่สงสัยว่าโดนแปะไป
ตัดหนูชีสออกแต่หนูชีสโดนแปะแต่ไม่เจอเป็นหนูชีส
หรือว่ามันเล่น
ชีสสิ
หรือว่าแบงค์มันเล่นตรงๆว่าแบบปกป้องในเอิร์ธเพราะเอิร์ธเป็นหนูชีสก็เลยแบบจะเขี่ยวไป
ใช่
ใช่
ง่ายไปเปล่า
ก็เขียวคิดง่ายๆแค่นั้นไง
ใช่ไหมนายใช่ไหมเพื่อนที่เกิดตีสามด้วยกันใช่เพื่อน เราเปิดเลยเอาให้เขาเดาใครอ่ะ
หมดเวลา
แต่ถ้าเป็นหนูชีพูดเยอะขนาดนี้ไม่น่าว่ามันน่าจะเก่งกว่านี้
ว่าน่าจะเป็นเบสหนูชี
แต่ถ้าพูดเยอะขนาดนี้ว่ามันเก่งอยู่
ไปครับ
แต่
หมดเวลาครับ
หมดนายครับ
ยกมือ
เลยครับ
1 2 3 โหวต
ไปพี่บีมอย่ามาชี้ผม
พี่บีม
เอา
พี่บีมผมบอกพี่บีมครับบอกพี่บีม
กูเกิดกับโฟก
ไอพี่บีมพี่บีมเป็นพี่บีมเป็นบอกพี่
บีมเป็นหนูชี้คนนี้คนนี้
แบงค์สอง
แบงค์เลยแบงค์เลย
ไม่ไม่ใช่แบงค์
ก็เอิร์ธ
นายก็เป็นหนูลูกกระจอกแต่
ไม่
ลูกกระจอก
เพราะว่าอยู่ๆไปชี้พิมพ์
แบงค์เลย
แต่ว่ามันแบบ
ผมตามมาแบงค์เลย
มันแบบ6
เอิร์ธ
โอ้เสียดายจัง
บี
แค่ 60% อะ
บีมสามโอเคเอิร์ธครับ
นี่มันต้องเดาอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ตอนแรกอ่ะคือกะจะเล่นแผนแบบเออพูดมาก่อน
ไม่ได้เตรียมกันอ่ะ
มันเตรียมไม่ได้
ไม่มึงเห็น
ไงผมกะจะบอกคือไม่ให้เอิร์ธพูดอะไรแล้วผมจะเล่นแบบตีสามคนเดียวคือมันมีตีสามไอ้นายอีกคนไง
ถ้าเอิร์ธสไลด์มาแล้วมึงก็ต้องรับเข้ามา
ตีสามไม่นายคนเหรอ
ไม่ใช่ไอ้นายตีห้า
เอิร์ธเนี่ยเอิร์ธ
อ๋อไอ้ตีห้า
อ่ะลงโทษ
ลงโทษ
ลงโทษ
พวกหนูชี้โดยหมดเลย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอยู่แล้ว
หนูชี้มาหนูชี้
ไม่พวกหนูชี้ด้วย
เออพวกหนูชี้ด้วยดิ
พวกหนูชี้ด้วย
มันปกป้องพระราชาไม่ได้อ่ะ
ไม่ช่วยเลยอ่ะไม่ปั่น
ไอ้เหี้ยจะช่วยยังไงวะ
ไม่ปั่นเลย
แม่งตายตั้งแต่รอบแรกแล้วนี่บอกตีสามเนี่ย
มาครับ
จิ้มไปเลยครับ
กะเนียนอ่ะ
ถ้ารอดคือรอดอ้าวกดให้เพื่อนหน่อยกดให้เพื่อนหน่อย กดลงไปด้วยนะกดลงไปด้วยนะ
ได้
ยัง
นานจังวะ
เจ็บจัง
มาขยับแล้วครับ
เอาละครับสรุปนะครับฝั่ง หนูท่อชนะ
ฮะ
เราทุกคนเป็นหนู
ทุกคนเป็นหนูไง